หากยังติดขัดหากยังไม่สมหวังสมปรารถนายังอยากให้มันเจริญรุ่งเรืองยิ่งกว่านี้วันนี้ครับสามข้อที่ผมจะมาบอกวิธีมูเรียกทรัพย์ปรับดวงรวยก่อนที่จะเข้าเนื้อหาฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในราศีของท่านนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการผ่าดวงชะตากับอาจารย์ซันรายการพิเศษ อี พี นี้เกิดขึ้นมาจากคำถามกัลยาณมิตรครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชทุกท่านทุกคนครับว่าในช่วงเศรษฐกิจไม่ดีช่วงวิกฤตโควิดหรือดวงชะตาติดขัดในเรื่องการเงินครับสายมูทั้งหลายจะมูเตรูจะหาที่พึ่งทางใจแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองจะต้องทำอย่างไรอาจารย์ซันเอาแบบง่ายๆแบบทำได้ด้วยตัวเองแบบไม่ต้องใช้เงินเยอะอีกทั้งทำแล้วต้องได้ผลดีเห็นผลทันตาเป็นคำถามที่ไม่ยากไม่ง่ายครับที่จะตอบออกไปวันนี้ผมเลยจัดทำคลิปนี้ขึ้นมาสรุปสามวิธีมูเรียกทรัพย์ปรับดวงรวยซึ่งสามวิธีนี้ครับทุกท่านที่ฟังแล้วสามารถไปทำได้ด้วยตัวเองแต่ก่อนที่จะทำตามที่ผมบอกทั้งสามข้อแน่นอนครับการที่คนเราจะรวยได้หนึ่งต้องมีความขยันหมั่นเพียรสองต้องมีความไม่ย่อท้อสามต้องมีความอดออมนะครับตรงนี้มันเป็นปัจจัยพื้นฐานอยู่แล้วครับหากเราไม่ทำงานก็อย่าหวังได้เงินครับจะรอลาภลอยจะรอเงินหล่นทับอย่างเดียวเรื่องอย่างนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่สนับสนุนให้ทุกคนงมงายไม่ทำมาหากินไม่หาเงินหาทองนะครับเราต้องใช้ความรู้ความสามารถของเราอย่างเต็มศักยภาพไม่คอยวาสนาไม่รอคอยเงินเพียงอย่างเดียวครับแต่ในเมื่อทุกคนทำความดีทำบุญทำกุศลทำงานทำธุรกิจหาเงินหาทองเต็มที่แล้วหากยังติดขัดหากยังไม่สมหวังสมปรารถนายังอยากให้มันเจริญรุ่งเรืองยิ่งกว่านี้วันนี้ครับสามข้อที่ผมจะมาบอกวิธีมูเรียกทรัพย์ปรับดวงรวยเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับเอาข้อแรกครับข้อแรกนี้เป็นสิ่งที่ผมและหลายคนใช้ทำให้ดวงชะตาไม่ขาดทรัพย์เจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินครั้งใดจะผ่านไปได้และจะค่อยๆปรับพื้นฐานดวงชะตาให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยสวนกระแสได้เช่นเดียวกันนะครับแต่เคล็ดลับในข้อหนึ่งนี้ขึ้นอยู่กับศรัทธาของท่านด้วยนะครับวิธีการง่ายมากครับขอให้กัลยาณมิตรครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโข นาคราชทุกท่านทุกคนสวดพระคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นประจำทุกวันนะครับอย่างน้อยเก้าจบจะเช้าเก้าจบกลางวันเก้าจบเย็นเก้าจบหรือวันละเก้าจบก็ยังดีหากใครทำได้มากกว่านี้นะครับวันหนึ่งร้อยแปดจบร้อยแปดคาบยิ่งเป็นมหามงคลแก่ชีวิตครับในหนึ่งพระคาถาเงินล้านนั้นมีทั้งพระคาถาปัดเป่าพระคาถาเรียกทรัพย์พระคาถาปัจเจกพุทธเจ้าหนึ่งบทตรงนี้รวมพระคาถามงคลไว้มากมายแต่เคล็ดลับในการใช้พระคาถาเงินล้านซึ่งหลายคนไม่รู้ครับทำให้ใช้แล้วไม่ได้ผลจริงต้องรู้อย่างนี้ครับการใช้พระคาถาเงินล้านข้อที่หนึ่งหากเราอยู่ในศีลห้าข้อได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีโดยเฉพาะศีลข้อที่สองห้ามลักทรัพย์ห้ามคดโกงคนอื่นข้อนี้สำคัญมากครับหากเราผิดศีลข้อนี้ใช้พระคาถาเงินล้านอย่างไรก็ไม่ได้ผลข้อสองครับให้เริ่มสวดพระคาถาในวันเกิดของตัวเองครับเกิดวันอาทิตย์เริ่มวันอาทิตย์เกิดวันจันทร์เริ่มวันจันทร์เกิดวันอังคารเริ่มวันอังคารให้เตรียมดอกไม้สามสีใส่พานเตรียมน้ำสะอาดเตรียมดอกบัวธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยอาราธนาศีลห้าก่อนสวดพระคาถาเงินล้านต่อหน้าพระพุทธรูปจะเป็นพระพุทธรูปที่บ้านก็ได้หรือจะเป็นพระประธานในพระอุโบสถก็ได้นะครับขอให้ตรงกับวันเกิดตัวเองสวดทุกครั้งขอให้สวดอย่าต่ำกว่าเก้าจบครับการสวดมนต์ถือเป็นการทำสมาธิทำกรรมฐานหนึ่งกองเป็นสมถกรรมฐานทำให้จิตของเราได้จดจ่อได้มีสมาธิได้ตัดจากลักโลภโกรธหลงรวบรวมพลังจิตพลังใจให้อยู่กับตัวเองอีกทั้งบทสวดที่เราได้สวดนั้นเป็นมหามงคลมีเทพพรหมเทวดาและสรรพสัตว์ทั้งหลายคอยเมตตาปราณีเรานะครับทำให้เกิดความร่ำรวยเกิดความสำเร็จใครไม่รู้พระคาถาเงินล้านนะครับใต้คลิปนี้เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานนำบทพระคาถาเงินล้านมาแปะไว้ใต้คลิปนี้นะครับครั้งแรกที่บูชาพระรัตนตรัยและเริ่มสวดพระคาถาในวันเกิดนั้นขอให้จุดธูปเก้าดอกนะครับและสวดพระคาถาเก้าจบทุกครั้งหลังสวดอย่าลืมแผ่เมตตาอย่าลืมถวายบุญกุศลให้เทพเทวดารักษาอุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรขอพรให้เจริญรุ่งเรืองในลาภยศเงินทองโดยได้จากเงินบริสุทธิ์ไม่เบียดเบียนผู้ใดนะครับแล้วเราจะประสบความสำเร็จในการเรียกทรัพย์เข้าตัวเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าพ้นผ่านภัยพานอุปสรรคหนี้สินวิกฤตการณ์ต่างๆเรื่องการเงินไปได้อย่างแน่นอนครับวิธีที่สองนะครับเป็นการมูเรียกทรัพย์วิธีที่สองวิธีนี้ครับไม่ยากครับคุณพ่อคุณแม่คือพระอรหันต์ของเรา ก่อนจะทำบุญให้กับคนอื่นเราต้องทำบุญให้กับคุณพ่อคุณแม่อย่างน้อยๆเป็นประจำทุกเดือนนะครับควรที่จะให้ปัจจัยให้เงินทองคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่บังเกิดเกล้าคุณพ่อคุณแม่บุญธรรมหรือบางคนไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคนคุณป้าคุณลุงคุณอาที่เลี้ยงดูเรามามีพระคุณกับเรามาก็ได้หากไม่มีโตมาด้วยตัวคนเดียวจริงๆก็ให้ไปทำบุญชำระหนี้สงฆ์ทำบุญให้กับวัดวาอารามให้กับพระพุทธศาสนาด้วยตัวเลขตามอายุย่างเกิดครับเช่นท่านอายุสามสิบแปดปีย่างสามสิบแปดปีนะครับก็ให้ทำบุญหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทให้เอาเลขหนึ่งร้อยตั้งบวกด้วยอายุย่างของท่านทำบุญให้กับคุณพ่อคุณแม่ผู้อุปการะผู้มีพระคุณกับตัวเราแต่เราจะให้มากกว่านั้นได้ไหมครับปกติให้ท่านอยู่แล้ว ห้าหมื่น หนึ่งแสน ก็เติมเลขเข้าไปด้วยครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งหมื่น หรือ หนึ่งแสน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ก็ได้นะครับเคล็ดลับสำคัญอยู่ตรงนี้ครับหลังจากให้ปัจจัยท่านแล้วนะครับเป็นการดูแลให้ขอพรให้ท่านอวยพรให้เราครับเป็นคำอวยพรดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองให้เจริญรุ่งเรืองให้ร่ำรวยให้ประสบความสำเร็จในอาชีพเพราะคำของผู้มีพระคุณคุณพ่อคุณแม่นั้นเปรียบดั่งพรที่ออกมาจากปากพระอรหันต์นั่นเองครับหลังจากได้พรไปแล้วนะครับหลังจากทำเรียบร้อยแล้วจะทำทุกเดือนได้ยิ่งดีใครบอกไม่มีนะครับแค่หนึ่งร้อยกว่าบาทต้องหามาให้ได้คงไม่ลำบากขนาดนั้นนะครับเป็นการตอบแทนพระคุณของผู้มีอุปการะคุณกับเราอย่างยิ่งด้วยเมื่อเราทำเสร็จแล้วครับให้กรวดน้ำกลางแจ้งเลยเพราะถือว่าเป็นบุญใหญ่นะครับกรวดน้ำกลางแจ้งก่อนเวลาเที่ยงตรงถวายอุทิศบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ที่เราได้ทำนี้ให้แก่ดินน้ำลมไฟพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระเพิงพระพายได้รับบุญแล้วจงเป็นพยานนำบุญนี้ถวายสูงสุดแด่คุณพระศรีรัตนตรัยคุณบิดามารดาเทพเทวดาที่รักษากายสังขารเจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้าการบัญชีของข้าพเจ้าตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติแล้วอธิษฐานครับให้ดวงการเงินเปิดเกิดความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองมีกินมีใช้ไม่มีวันหมดวันสิ้นหนี้สินทั้งหลายจงอย่าเกิดหากมีแล้วจงมาลายหายสิ้นไปณการระบาดนี้นี่ครับอธิษฐานดีๆแบบนี้หลังนำเงินนำปัจจัยมอบให้แก่ผู้มีอุปการะคุณคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่แท้ๆคุณพ่อคุณแม่บุญธรรมคุณป้าคุณอาคุณลุงคุณย่าใครก็ตามที่ดูแลเรามานะครับนี่คือการมูวิธีที่สองเป็นการเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าแค่สองข้อแรกที่ผมพูดมาหากใครก็ตามครับทำตามผมให้ความเชื่อมั่นได้เลยว่าท่านไม่มีวันตกต่ำอับจนหากท่านไม่ขี้เกียจหากท่านไม่ใช่คนที่ไม่ทำงานทำการชีวิตการเงินของท่านจะต้องผ่านพ้นทุกอุปสรรคจะต้องชนะภัยพานจะต้องมีเงินเกิดความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยแน่นอนข้อสุดท้ายครับซึ่งเป็นข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งวิธีการมูเตรูเรียกทรัพย์เนี่ยนะครับนอกจากเรา จะต้องใช้บุญญาฤทธิ์แล้วเรายังต้องใช้อิทธิฤทธิ์ด้วยครับต้องใช้อิทธิฤทธิ์ของใครใช้อิทธิฤทธิ์ของทวยเทพของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้มีทรัพย์ผู้มีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยอยู่แล้วที่จะประทานพรให้กับมนุษย์ทั้งหลายที่ท่านจะเมตตาให้กับพวกเราผมก็จะมาเผยเคล็ดลับในข้อที่สามนี้ครับว่าเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ใดที่เราควรจะขอพรหรือควรจะบูชาเอาไว้ที่บ้านติดตัวเพื่อเสริมดวงชะตาในเรื่องการเงินเรียกทรัพย์ดูดทรัพย์ปลดหนี้ปลดสินเสริมความเจริญรุ่งเรืองสายยานแรกครับที่ผมแนะนำให้ทุกคนบูชาสำหรับสายมูเตลูได้แก่สายพญานาคราชครับโดยเฉพาะองค์นาคาธิบดีผู้เป็นกษัตริย์นาคราชผู้มีทรัพย์มากเราจะเห็นแล้วนะครับหลายคนที่เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีโชคถูกหวยได้รางวัลเกิดความเจริญรุ่งเรืองทั้งการงานทั้งการเงินล้วนแล้วแต่บูชาพญานาคราชที่เป็นสัมมาทิฏฐิเป็นพญานาคราชที่ปกปักรักษาคุ้มครองพระพุทธศาสนามีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เหนือเศียรเหนือเกล้าซึ่งผมได้ทำเคล็ดลับบูชาขอทรัพย์พญานาคราชเอาไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะขึ้นชื่อคลิปให้ข้างบนนี้นะครับทีมงานอย่าลืมนะครับเอาชื่อคลิปขึ้นข้างบนนี้ให้ด้วยนะครับกัลยาณมิตรของชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชทุกคนจะได้ไปดูวิธีการบูชาพญานาคราชขอทรัพย์อย่างถูกวิธีอย่างละเอียดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพสายยานต่อมาครับคือพระราหูเทวาหลายคนกลัวพระราหูนะครับและจะไปสักการะพระราหูเวลาสะเดาะเคราะห์เพียงเท่านั้นแต่ใครที่มีความรู้ทางด้านโหราศาสตร์จะรู้เลยครับว่าพระราหูเทวาพระโพธิสัตว์ผู้บำเพ็ญญาณเพื่อวันหนึ่งวันใดจะได้สำเร็จอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อๆไปในอนาคตการท่านเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของโลกของประเทศไทยพระเคราะห์ที่เป็นเจ้าเรือนที่เป็นเจ้าภพลาภะที่แปลว่าโชคลาภเงินทองเงินก้อนใหญ่คือพระราหูผู้ทรงทรัพย์ท่านเป็นเทพผู้มีทรัพย์มากมีจิตเมตตาต่อมนุษย์ทั้งหลายครับเพราะฉะนั้นการบูชาพระราหูดีมากบูชาพญานาคราชทำอย่างไรไปดูในคลิปนะครับการจุดธูปบูชาพญานาคราชมีตั้งแต่เจ็ดดอกสิบสี่ดอกเก้าดอกไปขยายความกันในคลิปย่อยแล้วกันนะครับส่วนการบูชาพระราหูใช้ธูปสิบสองดอกบูชาทุกวันพุธกลางคืนด้วยของดำแปดหรือสิบสองอย่างรวมถึงทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการถวายพระพุทธรูปปางป่าเรไรถวายบุญกุศลที่ได้ถวายพุทธรูปให้แก่ท่านรวมถึงทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการถือศีลแปดวิปัสสนากรรมฐานถวายบุญให้แก่ท่านเป็นมหามงคลและท่านจะประทานพรให้ อีกพระองค์ที่เป็นมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ผู้อุดมไปด้วยทรัพย์สินเงินทองความสมบูรณ์เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จคือองค์พ่อพระพิฆเนศนั่นเองครับเทพเจ้าผู้ประทานความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยแก่สรรพสัตว์แก่มนุษยชาติทั้งหลายทั้งดารานักแสดงผู้ประสบความสำเร็จในเรื่องการงานการเงินต่างบูชาองค์พระพิฆเนศมหาเทพผู้เป็นใหญ่ในเรื่องความสำเร็จปัญญาและความร่ำรวยเป็นตัวแทนแห่งดาวพระศุกร์ดาวแห่งความสำเร็จการเงินความร่ำรวยนั่นเองครับการบูชาพระพิฆเนศนะครับสามารถบูชาด้วยการจุดธูปเก้าดอกสิบหกดอกถวายนมน้ำแดงหรือนมเย็นขนมราดูนกล้วยสับปะรดกำยานเป็นการบูชาต่อองค์พ่อพระพิฆเนศเพื่อให้เกิดความสำเร็จเกิดความร่ำรวยอีกพระองค์หนึ่งครับซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยกย่องไว้ว่าเป็นพระผู้มีลาภมากนั่นคือพระศรีวลีนั่นเองครับบูชาพระศรีวลีเพื่อเกิดความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยท่านมีฤทธิ์ที่สามารถประทานความเมตตาให้กับมนุษย์ทั้งหลายเกิดความร่ำรวยปลดหนี้ปลดสินได้ใครอยากบูชานะครับไม่ว่าจะเป็นองค์พญานาคราชผมอาจารย์ซันมหาทศดาราแนะนำบูชาองค์วิรูปักโขนาคราชแกะสลักจากไม้พญางิ้วดำชุบน้ำมันว่านร้อยแปดมหามงคลผ่านพิธีพุทธาภิเษกเทวาภิเษกพรหมาภิเษกมาแล้วไม่น้อยกว่าสิบห้าพิธีในคืนพระจันทร์เต็มดวงเป็นราชาโชคมหาจักรเกษตราธิบดีเทวีโชคและอื่นๆอีกมากมายหรือจะเป็นองค์พระราหูแกะสลักจากไม้พญางิ้วดำที่ได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกเทวาภิเษกมาหลายวาระแล้วเช่นกันนะครับพร้อมชุบน้ำว่านร้อยแปดอันเป็นมหามงคลอีกทั้งใครอยากจะบูชาองค์พระพิฆเนศสามารถมาบูชาได้นะครับมีหลายปางให้กัลยาณมิตรได้ร่วมบูชาเพื่อเกิดความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จความสมบูรณ์ความร่ำรวยในชีวิตหรือองค์พระศิวลีทั้งขนาดตั้งโต๊ะบูชาสวยงามเนื้อทองเหลืองที่ฝังดวงชะตาพร้อมพยันประจำวันเกิดผูกดวงชะตาด้วยดวงโภคทรัพย์จากวันเดือนปีเกิดนำมวลสารหลายร้อยชนิดฝังภายในองค์พระศิวลีเป็นมหามงคลอีกทั้งบางคนครับบูชาทั้งองค์ใหญ่และบูชาทั้งองค์เล็กติดตัวนะครับพระศิวลีองค์เล็กก็มีให้บูชาเช่นเดียวกันรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายแล้วเราจะนำไปร่วมในการสร้างเมรุที่วัดทรัพย์สโมสรส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งจะรวบรวมเตรียมไว้สร้างพระประธานที่วัดป่าพุทธปฐมอุดมชัยนะครับใครอยากร่วมบุญหรือใครอยากบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มหาเทพผู้มีฤทธิ์ด้านทรัพย์มากก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ไลน์เบอร์โทรศัพท์ชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชวันนี้ผมอาจารย์ซันต้องขอตัวไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชมาโดยตลอดสวัสดีครับ